บริษัท ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ขจัดควันดำ ประหยัดเชื้อเพลิง เสริมประสิทธิภาพรถยนต์ ดูแลรถที่ท่านรัก ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ซันซอย
ช่วงบ่ายๆวันนี้นะคะ กับรถยนต์ ISUZU TFR กับอาการกินน้ำมันเครื่องค่ะ ช่างเติมสารเสริมประสิทธิภาพ วี ที วัน Super Treatment นะคะ เพื่อช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ค่ะ สำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ มีการเช็ควาล์วล้างท่อ ไอ ดี ค่ะ รวมทั้งเติมสารเสริมประสิทธิภาพจากสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งค่ะ เติมน้ำยาล้างหัวฉีดดีเซลค่ะ เพื่อช่วยขจัดควันดำละลายสนิม อัตราการเร่งดีขึ้น มีสารเคลือบปั๊มและหัวฉีด เติมสารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์ว เคลือบบ่าวาล์วให้แข็งแกร่งขึ้น
ครับ
สวัสดีครับ ช่วงบ่ายนะที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ TFR นะครับ Isuzu นะครับ TFR ก็เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ เก้าสิบ แรงนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นฉายาก็คือมังกร
นาน <laughs> มังกร
มังกรทองอึดมากเหนียวมากนะครับ
มัง
รถคันนี้กี่ปีนะครับพี่
โอ้น่าจะยี่สิบ
ยี่สิบ กว่าปี
ยี่สิบยี่สิบได้กว่ากว่าเลย
ยี่สิบ กว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักก่อนดีกว่านะครับอ่าสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดี
ครับรบกวนขอชื่อนิดนึง
ชื่อนิดครับ
ชื่อนิด
ครับ
เดินทางมาจากที่ไหนพี่
นนทบุรีครับ
นนทบุรี มาตาคีทำไมต้องเอาฟ้าเอาฝนมาด้วยเนี่ย
โอ้ <laughs> เขาตามมาเอง
<laughs> เขาตามมาเอง ตอนนี้ก็พายุเข้านะฮะ รถคันนี้ยี่สิบกว่าปี
ครับ
ใช้งานเกี่ยวกับอะไรครับพี่
แต่ คือคืออายุด้วยอายุรถแต่ว่าอยู่ที่ผมเนี่ยผมซื้อต่อเข้ามาอีกทีหนึ่ง
อ่าครับ อ๋ออายุรถ
ก็อาจจะหลายมือหน่อยอะไรเงี้ย
อาอายุรถนี่คือยี่สิบกว่าปีแล้วแต่คันนี้ก็เพิ่งมาอยู่กับเรา
ครับ อยู่อยู่ประมาณสักสามปี
สามปี สามปีนี้ไปทำอะไรเกี่ยวกับรถมาบ้างไหม
ก็หลายเรื่องนะส่วนมาก
หลายเรื่อง
คือก็ทั่วไปอะแต่ที่หนักใจก็คือเรื่องเรื่องเรื่องเครื่องนี่แหละ
เรื่องเครื่องยนต์
เรื่องเครื่องและการกินน้ำมัน
กับการกินน้ำมันกินน้ำมันเครื่อง
ครับ กินน้ำมันเครื่อง
กินเยอะไหม
เยอะไหมเยอะครับ
เยอะ
เยอะ
อ่า สักห้าร้อยโลนี่หายไปประมาณเท่าไหร่
โอ้ผมว่า น่าจะเกินครึ่งลิตรมั้ง
เกินครึ่งลิตร
เพราะว่าไปกลับทีผมก็เติมตลอด
เติมตลอดนะครับ ทำไมถึงตัดสินใจมาใหญ่ยนต์
ดูในอินเทอร์เน็ตด้วยนะส่วนหนึ่งคือติดตามมานานแล้วก็เอ่อ
อ่าครับ
ไปเปรียบเทียบกับอู่ข้างๆคือทุกครั้งที่ที่ที่ไปทำอ่ะผมก็จะถามเขาว่าอาการนี้เป็นยังไงอะไรยังไงเขาเขาก็บอกว่าพี่ต้อง
อืม ครับ อาการนี้เป็นยังไง
overhaul อย่างเดียว
overhaul
overhaul
อ่ะเดี๋ยวผมย้อนให้
ใหญ่เลย
overhaul ที่จะ overhaul ได้ในรถกินน้ำมันเครื่องนะครับ ก้านวัดดึงออกมานี่คือต้องพุ่งพรวดออกมาเลย น้ำมันเครื่องต้องพุ่งออกมาเลยจากก้านวัด ขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่
อันนี้ก็มีนะ
คือมันต้องแบบทะลักเลยบ้วนอ่ะเขาเรียกบ้วน
อ๋อ
บุบบุบบุบออกมานี่คือเครื่องหลวมแล้วต้อง overhaul แล้ว
แต่อันนี้อันนี้ไอมีไอมีไอ
อ่า แต่ถ้าเป็นไอขึ้นเนี่ย เป็นไอของระบบมัน
อ๋อ
นะครับ แต่เพียงแต่ว่า บางจุดเช่นระบบวาล์วอาจจะปิดไม่สนิท ลมรั่ว
อืม
เข้าไปเข้าไปในระบบเครื่องยนต์พอเข้าไประบบเครื่องยนต์เสร็จไอที่มันจุดระเบิดเข้าไปมันเป็นความร้อน
อืมอืม
มันก็มีความร้อนในตัวของมันอยู่แล้วส่วนหนึ่งไอตัวนี้เข้าไปก็ทำให้เกิดไอมากขึ้น
ก็เกิดไอมากขึ้นอืม
ใช่ ไอไอจากแรงจุดระเบิดในห้องสันดาป
ครับ
รั่วเข้าไปนะครับ
อืม
ซีลต่างๆการ set up วาล์วแม้กระทั่งหัวฉีดเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รถน้ำมันเครื่องหาย
อ๋อ
นะครับวันนี้ครบเซตเลยดูแลในเรื่องของระบบวาล์วนะครับเช็คในเรื่องของหัวฉีด
ครับ อืม
นะครับไอดีนี่รู้สึกยังเงาเงานี่แปลว่าถอดล้างเรียบร้อยหมดแล้ว
เพราะนะ
นะครับเอาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย นะครับเมื่อกี้ทดสอบขับขี่มายัง
ทดสอบอะไรครับเรียบร้อย
ก่อนมารถเป็นยังไงบ้าง เอาก่อนมาก่อน
มันก็ คือด้วยความคุ้นเคยนะ
อ่าครับ
มันก็ขับไปได้เรื่อยแต่มันก็อืดๆเราเราเราจะรู้เองเพราะมันก็ตั้งแต่ตั้งแต่ได้มา
แต่แล้วมันก็ตอบ อ่า
มันก็เป็นสภาพแบบเนี้ย
คืออืดมามาเรื่อยๆอืดมาเรื่อยๆ
มันก็อย่างเงี้ยแหละครับ แต่ก็ขับได้
ช่วงสามปีก็โอเคขับได้
อ่าก็ขับได้
มีอาการอืดเมื่อกี้ไปวิ่งมาเป็นไง
โอ้ พุ่ง มันเหมือนกับมันมีกำลังกำลังเครื่องมันเพิ่มขึ้นมา
อ่ะมีกำลังขึ้นมีแรงม้ามากขึ้น
มีแรงม้ามากขึ้นแล้วเวลาเวลาเหยียบเนี่ยมันต้อง ไม่ต้องรอนานอ่ะคือเหยียบก็ปั๊บก็ออก
คือตอบสนอง
ครับ ครับเพียงแต่ผมก็ไม่ได้คนขับรถเร็วมากอยู่แล้วเอาแค่
ครับ
แปดสิบเก้าสิบร้อยนี่ประมาณนี้อยู่แล้ว
อืม ครับผม
แต่ว่ารู้ว่ากำลังเครื่องมันดูแน่นขึ้นดูมาดูมันมา
ดูแน่นขึ้น ต้อง overhaul ไหม
โอ๊ย ต้องขอบคุณเลยไม่ต้องไม่ต้องเสียเงิน
<laughs> รถยนต์ direct นะครับดึงก้านวัดทำไมที่ อ่ามีก้านวัดมีไอขึ้นนู่นนี่นั่นอีซูซุนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ๆเองก็ยังมี ตัวหม้อดักไอ
อืมเพื่อ
คือระบบเครื่องยนต์เขาเป็นแบบนั้น
อ๋ออืม
เราต้องทำใจก่อนในระบบเครื่องยนต์เขาเป็นแบบนั้น
อืม
ติดอ่าท่อดักไอมาดักไอน้ำมันเครื่องนู่นนี่นั่นเพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆถ้าไอมันออกเยอะ
ครับ ครับ
น้ำมันเครื่องมันก็หาย
อ๋อมันก็ระเหย
แต่ถ้าเกิดมันหายมากขึ้นจนผิดปกติต้องเอารถมาตรวจสอบนะเพราะโอกาส overrun สูงมากใน Isuzu
ครับครับครับ
แต่อันนี้เครื่อง direct สบายๆฮะยิ้มยิ้มกลับบ้านได้วันนี้กำลังเครื่องมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
set up วาล์วตรวจสอบหัวฉีดเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
โอ โอเค
แล้วสารเสริมประสิทธิภาพที่ใส่เข้าไปในรถคันนี้จะเข้าไปฟื้นฟูในเรื่องของ O-ring ซีลยางการรั่วต่างๆแม้กระทั่งตัวซีลหมวกวาล์ว
อ๋อ ก็เดี๋ยวแสดงว่ามันจะทำงานต่อไปอีก
มันจะทำงานทั่วไปนะครับ วี ที วัน ที่ใส่เข้าไปนะครับจะอยู่ในระบบเครื่องยนต์ สามหมื่น กิโลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องปกติ
อ๋อไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมคือปกติคือคือเปลี่ยนถ่ายถึงเวลาก็เปลี่ยน
ไม่ต้องทำอะไร ปกติ เปลี่ยนถ่ายปกติครับ
สามหมื่นกิโลนี่เกือบปีนะปีหนึ่งนะ
นั่นน่ะสิ คิดดูว่าถ้าเกิดใช้รถหนึ่งปีแล้ว สารเสริมประสิทธิภาพของใหญ่ยนต์จูนนิ่ง วี ที วัน ขวดละห้าร้อยห้าสิบบาทคูณเอาไปหารด้วยสามร้อยหกสิบห้าวัน
มัน
ค่า
โอเคสบายสบาย
ค่า maintenance ในเรื่องของเครื่องยนต์แค่นั้นเอง
โอ
นะครับต่อวันเลยดีกว่า
เหมือนถูกหวยนะเนี่ย
นะครับ นะครับ จะเข้าไปฟื้นฟูระบบทำให้ชาร์ปตัวด้านล่าง
ครับ
แต่วงเล็บนะครับก็ต้องดูด้วยน้ำมันเครื่อง
อ่าอ่าโอเค
คันนี้มีปัญหาน้ำมันเครื่องหายมา
ครับครับ
ต้องตอนนี้ต้องมาสังเกตก่อน
อ่า
นะครับหลังจากที่ใช้งานอัตรารถเร่งดีขึ้นอะไรดีขึ้น สามร้อยโลเช็คดูห้าร้อยโลเช็คดู
ครับ ครับ
พันกิโลเช็คดู
โอเค
ถ้าห้าร้อยโลหายครึ่งลิตรนี่น่ากลัวมากแต่ถ้าเกิด ห้าพัน กิโลหายครึ่งลิตรเป็นปกติ
โอ้เกินเยอะ
<laughs> อันนี้ห้าร้อยโลครึ่งลิตรที่น่ากลัวนะครับแต่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราก็ต้องขอข้อมูลจากเจ้าของรถด้วยว่าหลังจากที่นำไปใช้แล้วนะครับสามร้อยโลห้าร้อยโลเนี่ยโทรกลับมา
ครับ ได้ได้
ช่วยบอกหน่อยหรือว่าเข้าไปคอมเมนต์ในในในอ่า YouTube
ได้ครับ
นะครับเพื่อจะส่งต่อให้เจ้าของรถคันอื่นที่มีอาการลักษณะเดียวกัน
ครับ
บางท่านไม่สะดวกเดินทางมาใหญ่ยนต์บางท่านโทรมาปรึกษาเรามีทีมปรึกษาให้
ครับ
นะครับหรือว่าเดินทางมาเราก็จะดูแลให้แบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าไม่อ่าอยู่ไกลไม่มาไม่สามารถเดินทางมาได้เอ๊ะจะแก้ยังไงเบื้องต้น
อืม
ช่างอาจจะสนิทกันรู้จักกัน เราคุยกับช่างได้เนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ช่วยดูตรงนี้ให้หน่อยได้ไหม
อ๋อ เหรอ
นะครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าช่างท่านสนิทแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะงานเข้า
นั่นน่ะสิ
<laughs> นะครับฝากด้วยนะครับแต่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราเปิดกว้าง
โอเค ครับ
วันนี้เห็นการทำงานของทีมงานเราเป็นไงบ้าง
จริงๆวันนี้ผมดูทั้งวันเลยนะ
อืม
ของที่ผมดูทั้งหมดเนี่ยดูภาพรวมนะ
ครับ
ผมว่าช่างที่นี่มีคุณภาพอ่ะ
อืมครับผมขอบคุณมาก
คือคือการการการมีคุณภาพช่างทุกคนก็ก็สามารถที่จะเป็นช่างแล้วก็ซ่อมได้
ครับ
แต่ช่างที่มีจิตวิญญาณนะผมว่าหายากที่นี่ทำได้จิตวิญญาณผมดูอะไรรู้ไหม ความตั้งใจในการในการทำงาน
ครับ
การการเก็บเครื่องไม้เครื่องมือในการคือไม่เหมือนที่อื่นคือ
อืม
มันเหมือนกับ เดินหา
เดินหา
ประแจอยู่ไหนแต่นี่ไม่ใช่เลยไม่มีเลยเพราะฉะนั้นผมว่าที่นี่เป็นอู่อู่หนึ่งที่มีคุณภาพสูงมาก
อ่า แต่ว่าวันนี้เดินดูทั้งวัน
คือเดินไม่คือไม่ถึงขนาดเดินดูแต่ว่าผมเป็นคนชอบสังเกต
ครับ สังเกตนั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่ดี ใหญ่ยนต์จูนนิ่งต้องการมาก นะครับ
ครับถือว่า
แล้วสังเกตดูว่าช่างใหญ่ยนต์จูนนิ่งอายุไม่เยอะนะ
อืม
มีคนที่อายุเยอะๆไม่กี่คน
ครับครับเป็นทีมงานใหม่ๆเนาะ
นะครับ เป็นทีมงานใหม่ๆ แต่เด็กรุ่นใหม่ๆ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งจับสอนทุกคน อาจารย์ใหญ่บอกว่าคนที่อยู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งต้องมีคุณภาพ นั่นคือสำคัญ
โอ้โห นี่หน้าผม
แล้วดูฮะเด็กรุ่นใหม่ๆทำหัวฉีด
เออ
นะครับทำหัวฉีดซ่อมระบบ รถยนต์ในหนึ่งคันได้โดยที่ไม่ต้องมีทีมมาประกบ
ไม่ต้องมีทีม
นะครับ แต่บางจุด หัวหน้าช่างเสื้อสีม่วง เสื้อสีเทาก็ต้องเข้าไปดู
ครับ
นะครับ นั่นคือหน้าที่ของเขาต้องเข้าไปตรวจสอบอย่างอาจารย์ยงนะครับ
เป็น
ดรยงเองก็ต้องเดินดูในระบบแต่ละคัน เกิดปัญหาแก้ปัญหาในรถคันนั้นๆนะครับ นี่คือเทคนิคของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ
ครับ
และสังเกตอีกจุดหนึ่งคือว่ารถเมื่อเข้ามาทำแล้ว ช่างเข้างานแล้วจะเป็นช่างคนเดียว จนจบ
เออใช่
นะครับ ที่นี่ไม่ใช่ช่างวิ่งนะฮะไม่ใช่ช่างวิ่งทำจนจบ นะครับ นี่เป็นแบบนี้ต้องขอขอบคุณมากที่
อืม ครับใช่
ให้กำลังใจช่างนะครับ
โอ้ดี
เพราะว่าช่างช่างทุกคนนี่คือแบบ
จริงๆผมต้องขอบคุณใหญ่ยนต์นะที่ทำให้ผมไม่ต้องเสียเงินก้อนใหญ่
ครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ ที่เดินทางมานะครับ โอ้นนทบุรีก็ไม่ใช่ใกล้เนาะ
ครับ
นะครับ ก็ ด้วยรถ TFR ด้วยนะครับ
ครับ
เดินทางมา สองร้อย กว่ากิโลกับปัญหาน้ำมันเครื่องหาย ติดตามทาง Facebook ติดตามทางเพจ
ครับ
นะครับ วันนี้มาเห็นด้วยตาตัวเอง มาสัมผัสด้วยตาตัวเองแล้ว ต้องบอกต่อครับ
ครับ
บอกถึงสมาชิกที่ใช้รถรุ่นเดียวกันแล้วมีอาการแบบเดียวกันเลย
อ๋อ คือคืออยากจะฝากไงครับ รถรุ่นเนี้ย
ครับ
หลายคนก็บอกว่าทำที่ไหนก็ได้
อ่า
โอ้ยรถอย่างนี้ทำที่ไหนก็อู่ได้เหมือนกันทุกที่เลยใช่ครับ แต่ช่างที่แก้ปัญหาวิเคราะห์ปัญหาแล้วแก้ตรงจุดอ่ะ
ครับ
มันหายาก <laughs> มันต้องมีมันต้องมีประสบการณ์สูงมากพอครับเพราะฉะนั้นต้องต้องฝากก็คือให้ให้พิจารณาเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่นึกจะเข้าก็เข้า
อ่า ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าช่างไม่มีประสบการณ์มากพอเราอาจจะสูญเสียไงเราเป็นคนเสียครับ
ถูกต้องครับ
นะครับ
ถ้าชี้งานไม่ตรงจุด นั่นคือเงินในกระเป๋าของท่านก็จะออกไป
ใช่ครับ ครับ
นะครับ แต่ถ้าช่างชี้งานตรงจุด เงินท่านเงินในกระเป๋าท่านออกเหมือนกัน แต่ออกไปตรงจุด
ครับถูกต้อง
ไม่ต้องออกไปสเปะสปะ
ไม่เสียดายกับกับการที่มา
นะครับ แล้วก็ได้รถที่มีกำลังมีคุณภาพ
ครับ
เครื่องยนต์กลับมาใช้งานได้นะครับเต็มประสิทธิภาพนั่นคือหน้าที่ของใหญ่ยนต์
โอ้ครับ
นะครับ
<laughs>
รถทุกคันนะครับคืองานของพวกเรานะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ รักรถเหมือนที่ท่านรักนะครับ สิ่งที่ดูแลในรถที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทีมงานช่างใหญ่ยนต์จูนนิ่งทีมวิเคราะห์ของใหญ่ยนต์จูนนิ่งอาจารย์ใหญ่นะครับ ซึ่งต้องดูแลเกือบทุกคัน
ครับ
นะครับ และอีกจุดหนึ่งก็คือสารเสริมประสิทธิภาพของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ที่จะช่วยให้รถของท่านนะครับ ยืดอายุการใช้งานนะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์ของส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากล จึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป